เนี่ยเออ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 ฮัลโหลอย่ากระโดดนะ กลัว โอ้ตัวปลาเห็ดครับผม
กินไปแล้ว
สามตัวของเรานะครับวันนี้
ล็อบสเตอร์
วันนี้พ่อบ้านเราทำ lobster นะคะ ซื้อ lobster สดมาจากร้านจีน
เย็ดเก้
ซึ่งมันยังไม่ตายนะ ดูดิมันขยับ มันยังขยับอยู่เลยอ่ะ สงสารมันอ่ะ แต่ว่าซื้อมันมาแล้วมันเป็นอาหารของเราเนาะ
Yeah.
เราก็ต้องทำมันเพราะว่า ยูเกิดมาเป็นอาหารน่ะ มันยังเดินอยู่เลยอ่ะ เมื่อกี้เอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วมันก็ มันมันแล้ว
มันไม่ตาย
มันยังไม่ตายแล้วก็พอเราเอามาวาง เขาเลยเอาเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วพอวางมันก็เลยยังขยับได้ เพราะว่ามันหายแข็งแล้ว เมื่อกี้มันอาจจะแข็งแป๊บนึงเนี่ย ก็มีอีกตัวหนึ่งในนี้ ยังไม่ตาย เรามีสามคนเราก็เลยซื้อมาสามตัว ยูนี่ Oh my gosh
Oh my gosh.
จะต้มมัน ต้มมันเนาะ
อืม
อืม ให้อภัยเราด้วย เพราะว่ายูเกิดมาเป็น lobster อือ ดิ้นดุกแดกเลย ราคารวมแล้วตัวละสิบเหรียญ เท่ากับสามร้อยบาทไทย ตัวใหญ่เหมือนกันนะ แต่ไม่กล้าจับอ่ะ แจกล้าจับปะ
ไม่จับมาไงล่ะไม่จับก็ไม่ได้กินอ่ะ
ตอนนี้เราก็เตรียมต้มน้ำนะครับ เนี่ยเออเออเออ เออ ฮัลโหล อย่ากระโดดนะ กลัว วันนี้จะทำเมนูแค่ lobster ต้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่พี่แจต้มไว้
That's it.
That's it for today ใส่เกลือไปก่อนนะครับ เพื่ออะไรครับ
ความไม่คาว
เพื่อให้ lobster ไม่คาว ต้มสามหม้อเลย แต่อันนี้มีอันเล็กอันหนึ่ง ดูดิ ต้มทั้งเป็น
โอ้โห
คนบาปแน่เลย
โคตรบาปเฮีย กูนี่แหละโคตรบาป ไม่ใช่ใครหรอก
ไม่ มันเป็นของกินพี่ ไม่นั้นคนขายปลาก็บาปแล้วดิ
ก็บาปไปดิ
เลย
นะครับ
lobster เป็นๆนะครับทุกคน แล้วก็เราก็ต้มไปเลย เพราะว่า มันเป็นอาหารแล้ว มันจะต้องต้ม แล้วยางที่มือไม่ต้องออกเหรอ
เดี๋ยวสักหน่อยค่อยออก
Sorry นะ เจ้า lobster
จับเวลาสิบห้านาที
สิบห้านาทีโอเค Set timer fifteen minutes start เย่สองหม้อสามตัว ในราคาสามสิบเหรียญโคตรถูก ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งในการกิน lobster สองตัว เปลี่ยนสีเรียบร้อย หนวดเหมือนหนวดแมงสาบเลยอะ <laughs> เปรียบเทียบแล้วกูอยากกินเลย
ของชอบเชอรี่อะ
ของชอบหนูเลย
อยากกินหลายอยากกินเอง
แต่อันนี้เป็นยำหมูยอ
Okay.
ตายแล้วมันขยับไม่ได้แล้วโหแต่ละอัน <laughs> กระเด็นมานี่เนี่ย
อืม
จ้ะแต่ตัวนี้มันกล้ามเล็กนี่ว้าย
โอเค
sorry
เชอรี่ทำหยังฮ้อนฮ้อนหมดละ
เหลืออีกเจ็ดนาที สีสวยมากค่ะ ดูเป็น lobster แล้ว
ตัวนี้เป็นอะไรอะ
ก่อนหน้านี้เป็นเหมือนปูดำอ่ะ พอต้มแล้วก็เป็น lobster สีสวย ส้มแรดมากเหมือนใส่สีลงไป ถึงเวลาแล้วจ้า สิบห้านาที
ตัว
เย่ปิดได้เลยโบ๊ะปิดผิดอันนึง
เฮ้ย ปิดอันขวาไอ้ตัวสองตัวก่อน
อ้าว ปิดอันนี้ก่อนแล้วอันเนี้ย
เฮ้ยอีกสักหน่อยว่าน้ำมันเดือดช้า
โอเคร้อน
ลองน้ำเย็นนะครับ
น็อกน้ำเย็นเพื่อ
เพราะว่าจะได้แกะง่ายไม่งั้นก็ไว้
มันคีบไม่ได้บอกแล้วมันลื่น โอ้ตัวบะเฮกครับผม เต็มกะละมังกะละมังนี้ใหญ่มาก
ตัวเผา
ตัว อืม ตัวเกือบเกือบหนึ่งโลนะคะ หนึ่งตัว เผาครึ่งประมาณเจ็ดขีดแปดขีด
ได้แล้ว
สามตัวของเรานะครับวันนี้ โอ้ my god ดูมือดูมือ ร้อนแน่เลย
เอาเร็วๆจะปลา
โอเค
ฮะ
มันยังดิ้นอยู่เลยพี่แจ้ใส่หม้อแบบไม่ใยดี จริงมันดิ้นอยู่เลย ปอกเปลือก โหนี่มันมืออาชีพชัดๆโอ้ยกระเด็น
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้นะ
มันเป็นน้ำอะไรขาวๆเนี่ย
ก็น้ำมันนี่แหละ
น้ำมัน
อืม
ถ่ายอยู่แล้ว เชฟกระทะเหล็ก
โอ้
มาสเตอร์เชฟ อเมริกา ดังแน่คลิปนี้ โอ้โหดังเลยแต่ตอนนี้ดังมากเลยนะ
อืม เพื่อนไม่เห็นหรอกนะ ในล้างกันยาวอ่ะ กินดีๆไม่ชอบเขาเรียก ชอบเปื้อน จะเปื้อนตรงนี้หรือเปื้อนที่ที่โต๊ะ
ครับ กล้าม ล็อบสเตอร์ ของเรานะครับ กับตัวที่อยู่ตรงนี้ ได้กลิ่นทะเลจริงๆนะเนี่ย เหมือนอยู่ทะเลเลยค่ะ อุปกรณ์
อร่อย
กุ้ง ล็อบสเตอร์ สามตัว
แฟนๆคอมเมนต์
จิ้มซีฟู้ด
ไม่เกี่ยว
กล้ามนะครับ
ดูแล้วเหมือนกับว่าเคล็ดอะไรสำหรับในเชฟ
ขีบ เปลือก ยำหมูยอ
และในวันนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่าตลอดระยะเวลา
และกำลังนั่งดู MasterChef
ที่ผ่านมาใครจะเป็นหนึ่งในผู้ได้ครอบครอง MasterChef Trophy แห่งที่สี่ของประเทศไทย
เพื่อความอร่อยมากขึ้น
ต่อเป้จะนำอาหารไทยมาผสมผสานกับอาหารตะวันตก
เสร็จแน่เลย ครับ
ผมเชื่อว่าเธอจะนำความสามารถทั้งหมดของเธอนะครับ มาเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคนได้ครับ
พี่ดูหัวยังยัง
ส่วนจ๋าก็พลาดฝันตกรอบก่อนรอบรองชนะเลิศกับอาหารสัญชาติอิตาเลียน
ผ่านมันจะผ่านกล้องที่
แน่นอนว่าจ๋ากลับไปฝึกฝนมาจนกลายเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ชำนาญเรื่องอาหารสัญชาติอิตาเลียนไปแล้ววันนี้คงไม่มีอะไรมาขวางกั้นจ๋าได้
อืม อยากให้ดูหัวมาก แกะก่อนแบบเป็นชิ้นเลยเนาะ
ชนะเลิศ
นี่คือหัว
แต่เขาเองก็หมดในรอบสังหารนั้น
ดูดิ
พี่เชื่อว่าวันนี้
โอ้โห
เฟสจะต้องทำอย่างสุดความสามารถเพื่อจะคว้าตำแหน่งมาสเตอร์เชฟประเทศไทยให้ได้
กิน ธรรมดาธรรมดาก่อน
เขาคงไม่ยอมเสียโอกาสเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
อืมขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยครับ เดี๋ยวเลยจ้า
มีไข่ไหมคะไหมฮะ
มีดักซี่ค่ะ
อาหารจานหลักนี่เราคือการคุณพ่อ
เอาเยอะ
ไม่เออ
ประกอบด้วยอะไรบ้าง
อร่อยอร่อย
มาใช้แล้วก็ยัดในหัวหอมค่ะ
ต้องครับ
แต่บางคนก็ไม่กิน
แต่ขอให้โชคดี
ค่ะ
กินแต่ว่า
นะ
ฝรั่งไม่ค่อยกิน
แต่ว่าหอมไปแล้วจ๋าคิดว่ามันต้องเสร็จ จ๋าต้องไม่พลาดสำหรับจานนี้
ของเฟรครับ
สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีครับสำหรับ main course ทำอะไรครับ
หนูจะเอาข้าว dumpling ที่ทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ มายกระดับสู่ fine dining ค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีเป็นซุปมะเขือค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำพริกของภาคอีสานที่จะเอามะเขือมาทำเป็นหลัก แต่ว่าวันนี้จะเอามาเป็น side dish ค่ะ
และส่วนที่เป็นซี่โครงแกะนะครับ
อร่อย ค่ะ วันนี้จะเอามาทำเป็น herb crust ค่ะ
และครั้งที่แล้วนะครับปลาร้า
อร่อยอร่อย ค่ะ
กลิ่นเพาะตัว
ค่ะ
ของพวกนี้เข้าด้วยกันได้ไหมครับ
เข้าด้วยกันได้ดีเลยค่ะ เพราะว่า
ทำอะไรให้ เอ่อจะเอาไอเดียมาจากซุปปลาที่อยู่ในร้านเตยค่ะ เอามาทำเป็น main course ให้มันรู้สึกว่าดีมากขึ้น
แต่ในรอบนี้คนคิดสร้างสรรค์เป็นดิวเหรอคะ
ใช่ครับ
คู่แข่งทั้งสองคนของเฟซเขามีความคิดสร้างสรรค์มาเต็มเต็ม
ปัก
ใช่พวกเราเอาใจช่วยเฟซ
เชอก็มัวแต่กินเพลินนะคะ จนลืมถ่ายปิดคลิปเลยทีเดียว ก็ปล่อยน้องเขากินไปเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปของเชอตลอดเลย แล้วก็ดูจนถึงวินาทีนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็เราจะสู้กับ วิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะ เราไม่ได้ออกไปเที่ยวมากเท่าที่ควร เท่าที่เราจะได้ไปเนาะ แต่ยังไงเชอจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า